พูดไปสองไพรเบี้ย นิ่งเสียเอาเวลาไปกินยำดีกว่าจ้า วันนี้ครัวบันนี่ชวนทำยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรจ้า เครื่องแน่นมากๆ น้ำยำรสแซ่บๆเลยจ้ะ กุ้งเด้งๆ หมูยอเต็มคำ นี่โขลกพริกเข้าไปเลยจ้ะ วันนี้จะทำแบบรสจัดเผ็ดๆ โขลกเอาเนาะ อ่ะ ขึ้นช่ายจ้ะ แล้วก็นี่เลย มะนาวหั่นไว้ประมาณสองลูกนะ ซอยหอมแดงไว้นิดนึง แล้วก็นี่เลยหมูยอจ้ะ เราก็เลือกดูเอายี่ห้อที่เราชอบเลยนะ เอาหมึกมาหั่นนิดนึงค่ะ อ่ะ เตรียมไว้ในเนี้ย อ่ะ เพิ่มหมูสับเข้าไปอีก รวนลวกเอาไว้เลยจ้า ทำไมชอบทำเมนูยำวุ้นเส้นน่ะหรอ ก็เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบกินง่าย กินได้แบบไม่เบื่อ ถ้าชอบอะ น้ำยำจะทำง่ายๆ วันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนนะจ๊ะ น้ำกระเทียมเทียมดองหนึ่งทัพพี แล้วก็ซอสพริกเพิ่มสีสันสักครึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งทัพพีจ้า อ่ะ คนๆๆนิดนึงนะจ๊ะ ให้น้ำตาลละลายเลย นี่ สีมันก็จะแบบสวยๆขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วมันจะสวยเพิ่มขึ้นด้วยความเผ็ดของพริกของเราเอง ใส่ลงไปเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบนะ วันนี้ตำเอามันจะได้แบบดูแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย มะนาวสองลูกจ้ะ น้ำยำอร่อยทุกสูตร แล้วแต่ชอบเลือกสรรเอาเลยจ้ะทุกคน มันก็แซ่บๆง่ายๆ อ่ะ หมึกใส่ลงไปเลยตอนนี้เลยไหม อ่ะ ไม่ได้ เอาไปลวกก่อน ลวก ลวกในน้ำเดือดๆนะคะ มันจะได้ไม่คาว วุ้นเส้นนิดนึง ได้ละ ฟันกลบมาเชียว เอามายำเลยจ้า เย็นรถมอไซค์ก็เยอะนิดนึงนะทุกคน เราไม่สนจ้ะ เรายำต่อไป อือหือ เครื่องแน่นๆ น้ำยำแบบ จี๊ดๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะทุกคน ค่อยๆคลุกไป เย็นนี้คือแบบถ้าหิวก็คือต้องจัดแล้วล่ะ อืม หิวอ่ะ เอามาใส่จานเลยจ้ะ แน่นขนาดนี้ ไม่ต้องไปซื้อ ทำกินเองคือแบบจุกอะ จุกเวอร์ ชิมจ้ะ แหม เดี๋ยวขอเคี่ยเส้นให้มันแบบฉ่ำน้ำนิดนึงนะ อือหือ ชิมนิดนึงนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจครัวบันนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ